ก็สวัสดีครับ วันนี้เจอกันอีกแล้ว แต่ว่าวันนี้ไม่ได้พาไปเที่ยวที่ไหน ก็ตั้งใจว่าจะพามาแกะกล่องอุปกรณ์ชิ้นใหม่ของช่องเรา เนื่องจากว่าคลิปที่เราลงไปก่อนหน้านี้ สามคลิป สี่คลิป มีปัญหาในเรื่องเรื่องของภาพสั่น เราก็รู้สึกไม่ดีเท่าไหร่ เพราะว่าเวลาดูเองก็รู้สึกว่ามัน มันสั่น สั่นมากเกินไปหน่อย ก็เลยหาวิธีแก้ปัญหา สรุปสุดท้ายก็ลงเอยด้วย ด้วยจริงๆไม่ใช่อุปกรณ์ใหม่จะเรียกว่ากล้องใหม่เลยก็ได้ ก็ได้เป็นตัวนี้มาครับ dji Pocket ทู ซึ่งเดิมทีที่คิดจะหาอุปกรณ์ตัวใหม่ เราเราไม่ได้ไม่ได้คิดที่จะซื้อกล้องตัวนี้ เราคิดจะซื้อไม้กิมบอลเพื่อเอามาใส่กับกล้อง mirrorless ที่เราใช้อยู่ ซึ่งเดิมเราจะใช้เป็น เป็นกล้อง Sony เอ ห้าพันหนึ่ง ตัวนี้ครับ คือ คือกล้องตัวนี้เราไม่ได้ซื้อมาเพื่อจะเอามาถ่ายคลิป แต่กล้องตัวนี้เราใช้มานานแล้ว เราซื้อมาเพื่อถ่ายถ่ายรูปเวลาเราไปเที่ยวกัน จริงๆมันมีเลนส์ในเลนส์มันจะมีกันสั่นอยู่ เวลาถ่ายรูปเนี่ย โอเคเลย กันสั่นทำงานได้ดีมาก แต่ไม่เข้าใจไม่คือคือก็ไม่รู้กลไกว่ามันทำงานยังไง แต่คือพอเราถ่ายวีดีโอเนี่ย มัน มันไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ กันสั่นมันเหมือนไม่ค่อยได้ช่วยอะไร เราก็เลยเอ่อคิดว่าจะไปซื้อไม้กิมบอลเพื่อเอามาใส่กับกล้องตัวนี้ตัวเดิมของเรา แต่ว่า คือคิดไปคิดมา ตอนที่เราใช้กล้องตัวนี้ถ่ายมันก็มีปัญหาอีกอย่างหนึ่ง อาจจะเป็นปัญหา เล็กๆน้อยๆ แต่เราเรารู้สึกว่ามันเป็นอุปสรรค ก็คือ ด้วยความที่กล้อง มันคือกล้องอะครับ เวลาเรายกขึ้นมาถ่ายเนี่ย มัน มันดึงดูดสายตา คนรอบข้าง ก็ อาจจะมีการเกร็งๆกันเกิดขึ้น รวมทั้ง ตัวเราเองเป็นคนถ่ายก็ รู้สึกเขินๆบ้าง นะครับ เนื่องจากว่ามันเหมือนมันมันดูจริงจังไปหน่อย แล้วก็ คนรอบข้าง ก็ไม่รู้ว่าเขาจะยินดีให้เราถ่ายหรือเปล่า บางทีบางทีเขาอาจจะ อ่า อาจจะไม่สบายใจอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็เลย เปลี่ยนใจไม่เอาแล้วไม้กิมบอล เพราะว่ายิ่งเอาไม้กิมบอลมาใส่ มันก็ยิ่งดูใหญ่ยิ่งดูเทอะทะ ดูดูเป็นทางการ มากขึ้นไปอีก เราก็เลยคิดใหม่ ทีนี้ก็ อ่า ตอนแรกก็อยากได้ GoPro เพราะว่ายังไงมันก็เล็กกว่าเอามาใส่กับ อ่า ตัวไม้เซลฟี่ handheld ที่เป็น monopod แล้วก็ถือมันก็ เอ่อ ดูว่า ไม่ค่อยสะดุดตาสักเท่าไหร่ ก็ตอนแรกก็ตัดสินใจแล้วล่ะว่าจะเอา GoPro ซึ่งตอนนั้นก็เป็นช่วง สิบสอง สิบสอง พอดี สิบสอง เดือน สิบสอง ก็ กดสินค้าใส่ตะกร้าไว้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ตอนที่จะซื้อปรากฏว่าโค้ดที่เก็บเอาไว้มันหมด แต่ว่า เราก็อยากได้ส่วนลด เราก็เลย รอเอาไว้ก่อน รอเอาไว้ก่อนเผื่อว่ามีโค้ดมาใหม่เราจะได้กดใช้ คือ ระหว่างนั้นเราก็ เปิดคลิป ดู ดูข้อมูล ของกล้องว่าเออ สเปคมันเป็นยังไง มันใช้งานยังไงได้บ้าง ก็ดูไปดูมาอยู่ๆมันก็มี คลิปของ ตัวนี้ขึ้นมา dji Pocket ทู ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย มัน มันไม่ได้เห็นผ่านตาครั้งแรก แต่ว่าเอาจริงๆเลยก็คือครั้งแรกที่เห็นเนี่ยไม่ได้สนใจเลย เพราะคิดว่า มันไม่น่าจะคุ้ม คือตอนนั้น ตอนนั้นเรามองว่ามันเป็นไม้กิมบอลซึ่งติดกล้อง อยู่ข้างบน เราคิดว่า เออ ถ้าเกิดมันเก่าไปเนี่ย กล้องมันก็เปลี่ยนไม่ได้ ตัวไม้กิมบอลก็ต้องทิ้งไปทั้งอัน ซึ่งจริงๆแล้วพอได้ดูคลิปเนี่ย ก็ รู้ว่า เอ้ย เข้าใจผิด จริงๆแล้วไม่ใช่ มันคือกล้องตัวหนึ่ง เหมือนกล้อง GoPro ก็คือกล้องตัวหนึ่ง มันไม่ใช่ไม้กิมบอลแล้วมีกล้องอยู่ข้างบน มันถือเป็นกล้องตัวหนึ่งเลย เราก็เลยดูคลิป ก็รู้สึกว่า เอ้ย มันน่าสนใจมาก บวกกับอีกอย่างหนึ่งก็คือขนาด ซึ่ง มันเล็กมาก มัน มันสามารถพกพาได้สะดวกและที่สำคัญก็คือ มัน มันไม่เตะตา เวลาเราไปเดินถ่ายนึกถึงว่า ระหว่างเรายกกล้องตัวใหญ่ๆพร้อมกิมบอลขึ้นมา อย่างที่พูดไว้ทีแรกอ่ะ มันเตะตาสายตาคนรอบข้าง แต่กล้องตัวเนี้ย คิดว่า มันน่าจะ น่าจะไม่เตะสายตาคนรอบข้าง ไม่เป็นอุปสรรคในการ ยกขึ้นมาถ่าย และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือพกง่ายด้วย ไม่ต้องเซต ไม่ต้องมาคอย balance ตัวกล้องกับ กิมบอล แล้วก็ยิ่งดูคลิปไปเรื่อยๆ ดู วิธีการใช้งาน ฟังก์ชันต่างๆ ก็ยิ่งสนใจ สรุปสุดท้ายก็เลยเปลี่ยนใจ ไม่เอาแล้ว GoPro มาเอาเป็น dji Pocket ทู ตัวนี้แทน ก็ไม่ได้หมายความว่า GoPro ไม่ดีนะครับ เพียงแต่ว่า เราชอบ ชอบ ด้วยขนาด ด้วย ด้วย อ่า ความที่ว่า มันสามารถใช้ที่แบบตัวเดี่ยวๆได้เลย หยิบขึ้นมาปุ๊บ ไม่ต้องมีอุปกรณ์ต่อพ่วงใดๆ เราก็เลย เอ้ย เปลี่ยนใจ มาเอาตัวนี้ ก็เลยสั่งซื้อมา จริงๆนี้ส่งมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แต่ว่า เพิ่งจะกลับมาบ้านวันนี้ก็เลยจะมาแกะกล่อง ขอไม่เรียกว่าการรีวิว เพราะว่า อ่า เราก็ไม่ได้เป็นนักรีวิว ไม่ได้มีข้อมูล เกี่ยวกับสเปคอะไร จริงๆ ถ้าจะค้นมันก็มีอะครับ แต่ว่าเรา เราก็ไม่ได้ไปค้น คือไม่ได้ตั้งใจจะ จะรีวิวอยู่แล้ว เพราะว่า กล้องตัวนี้มัน อ่า เปิดตัววางขายมา ปีกว่าแล้ว ก็คลิปรีวิวมีเยอะเลยใน YouTube เราขอไม่รีวิวดีกว่า แค่จะมาแกะกล่องอุปกรณ์ใหม่ของช่องเท่านั้นเอง ก็เดี๋ยวเอาโซนี่ตัวนี้เดี๋ยวเอา หลบไปก่อน ยังไม่ได้แกะเลยครับนี่ พลาสติกซีลยังอยู่เลย เดี๋ยวมาแกะกล่องดูอุปกรณ์ภายในไปไปพร้อมๆกันนะครับ ตัวนี้ผม ผมสั่งมาจาก ใน Shopee นะครับ อ่า แต่ว่าเป็นร้าน เป็น เป็น อ่า เป็นร้านของ dji เลย จำ จำชื่อร้านไม่ได้เหมือนกัน ชื่อร้านว่าอะไร แต่รู้ว่ามันคือเป็น Official ของ ของทาง dji ก็เวลาสั่งอุปกรณ์แพงๆทาง Shopee ไม่ว่าอุปกรณ์หรือว่าของใช้อะไรต่างๆที่ที่ค่อนข้างมีราคานะครับ ถ้าสั่งออนไลน์ ทั้ง Shopee หรือ Lazada ก็ผมก็จะเลือกสั่งร้านที่เป็น Official ของของแบรนด์เขา ซึ่งมันก็ค่อนข้างจะไว้ใจได้ เพราะว่าเคยสั่ง เคยสั่งร้านที่แบบ อ่า ไม่ใช่ Official บางทีก็เหมือนอุปกรณ์กล่องมีรอยแกะมีรอย เขาอาจจะแกะตรวจเช็คก็ได้ แต่ว่าเราเราก็อยากได้ของที่ใหม่มากกว่า อยากมาแกะเองมากกว่า นี่นะครับ แกะ แกะตัวซีลออกมาแล้ว เดี๋ยวดูข้างในว่ามีอะไรบ้างโอ้ แน่น แน่นพอสมควรเลย อ่า นี่นะครับ ก็อันนี้น่าจะเป็นตัวกล้อง นี่น่าจะเป็นตัวกล้องไหน ลองแกะดูซิอืม ใช้ได้เลยขนาด ถูกใจมาก เล็กดี ชอบความกระทัดรัดของกล้อง เพราะว่าอย่างที่บอกก็คือ ยิ่งขนาดมันใหญ่เท่าไหร่ เวลาเราหยิบขึ้นมาใช้ มันก็เตะตาเราเองก็เขินอายด้วย บางทีก็กลัว กลัวว่า เอ่อ คนที่อยู่รอบข้างเขาจะ เขาจะรู้สึกไม่ดีหรือเปล่าที่เราเออไปยกกล้องไปถ่ายเขา อืม ใช้ได้เลยขนาด อ่ะ เดี๋ยวดูอุปกรณ์อื่น ตัวนี้วางไว้ก่อน อุปกรณ์อื่น มีอะไร ตัวนี้ อ่า ตัวนี้เขาเรียกว่า มันเป็นอุปกรณ์ที่ ที่ใช้สำหรับเชื่อมต่อกับตัวกล้อง แล้วทำให้ตัวกล้องเนี่ยสามารถเชื่อมบลูทูธ Wi-Fi กับโทรศัพท์ได้ แล้วก็สามารถต่อหูฟังได้ แล้วก็จะมีลำโพงตรงนี้ด้วย ที่สำคัญตัวเนี้ยก็คือมันสามารถเชื่อมต่อกับตัวไมค์ไวเลสของ dji ได้ แต่ว่าในชุดนี้ไม่มีไมค์ไวเลสมาด้วยนะครับ ผมสั่งมาแค่นี้เพราะว่าคิดว่าเออ อ่า ไม่ ไม่น่าจะจำเป็นสักเท่าไหร่ เพราะว่าเวลาเดินถ่ายก็ไม่ได้ใช้ไมค์ อ่ะ เดี๋ยวในกล่องนี้มีอะไร กล่องนี้น่าจะเป็นพวกอุปกรณ์ต่างๆ ก็จะมี อ๋อ ตัวนี้เป็นพอร์ต พอร์ต ยู เอส บี Type C อ่า อันนี้เป็นจอยสติ๊ก จอยสติ๊กนี่ ที่ดูมารู้สึกว่าถ้าเป็นตัว Osmo Pocket ตัวแรกเนี่ยจะไม่แถมให้ต้องซื้อ ซื้อต่างหาก แต่ว่าตัวนี้แถมมาให้ อันนี้เป็น อันนี้เป็นพอร์ตของ ของ iPhone พอร์ต Lightning ของ iPhone นะครับ แล้วก็นี่อะไร อ่ะ ดึงออกมาให้หมดเลย นี่สายชาร์จ สายชาร์จเป็น ยู เอส บี Type C ตัวนี้ก็จะเป็นที่ห้อยมือ ใส่ตรงไหน ใส่ตรงไหน ใส่ตรงนี้ นี่ใส่ตรงนี้ครับ ที่ห้อยมือกันร่วง ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสายคล้องคอ เดี๋ยวลองแกะออกมาดูว่าเป็นยังไง สายคล้องคอ นี่นะครับ อันนี้สายคล้องคอ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ว่า ว่าจะติดยังไง จะคล้องยังไง ก็ไม่เป็นไรครับ คิดว่าไม่น่าจะได้ใช้ อ่ะ อันนี้ อ่ะ แยกเอาไว้ก่อน อุปกรณ์เล็กๆน้อยๆ อันนี้ก็แยกเอาไว้ก่อนไม่มีอะไร ก็เดี๋ยว อันนี้เป็นคู่มือ คู่มือ ที่เราอาจจะไม่ได้อ่าน เพราะรู้สึกว่าไปดูรีวิวตามคลิปน่าจะเข้าใจได้ง่ายกว่า แยกเอาไว้ก่อน ก็มาดูตัว ตัวกล้องของเรา นี่นะครับ เขาก็จะมีโฟมยัดมาให้ น่าจะเป็นตัวป้องกัน ป้องกันไม่ให้ตัวกล้องขยับไปมา เดี๋ยวขอแกะสติกเกอร์ที่เขาติดมาติดป้องกันหน้าเลนส์ป้องกันรอยขีดข่วน แกะออกก่อนเลย อันนี้สติกเกอร์หน้าจอ ผมสั่ง ฟิล์มกันรอย สำหรับหน้าจอแล้วก็เลนส์มาแล้ว แต่ว่ายังมาไม่ถึง ก็เดี๋ยวมาถึงแล้วค่อยค่อยติดทีหลังก็ได้ไม่เป็นไร ตอนนี้ใช้ก็ต้องระวังระวังไปก่อน อันนี้อะไรเหนียวจัง power button กดตรงนี้นี่คือปุ่ม power ครับอยู่ตรงนี้ อ่ะเรียบร้อยแล้ว แล้วก็นี่ก็เป็นเคส เคสสำหรับ เก็บเวลาเราไม่ได้ใช้ เราก็จะเก็บเข้าไปแบบนี้ อืม ดีเหมือนกัน พกง่ายสามารถใส่กระเป๋าได้เลย เวลาไปไหนเราก็แค่หยิบขึ้นมา ก็ดึงออกมา กดถ่าย เปิดแล้วก็ถ่าย ลืมไปต้องเปิดก่อน ก็เดี๋ยวจะมาลองเปิดดู ลองเปิดกันดู ยังไม่ใส่ตัวนี้แล้วกัน ลองเปิดดูก่อน แบตมีหรือเปล่าก็ไม่รู้ อ่ะ ได้แล้ว อืม เป็นภาษา น่าจะภาษาจีน ก็ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ ยังไม่ได้เซตค่าใดๆทั้งสิ้น อ่า การเซตค่าครั้งแรกเหมือนเราจะต้อง เราจะต้อง activate ก่อน activate ด้วยโทรศัพท์โดยโหลดแอปพลิเคชันของ dji มาแล้วก็เชื่อม เชื่อมต่อทางพอร์ต เนี่ยครับ แล้วก็ใช้ ใช้ตัวพอร์ตที่เขาให้มาเสียบเข้าไป แล้วก็ activate กับแอปของทาง dji ถึงจะใช้งานได้ อืม ก็ประมาณนี้ smooth ดี ก็ เดี๋ยว ต้องลองไปทดสอบ ลองทดสอบกันว่า ประสิทธิภาพการกันสั่นของมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวต้อง ลองไปทดสอบ เดี๋ยว ดูว่าจะไปทดสอบที่ไหนดี ยังไม่ได้คิดเลย ก็โอเคครับ ประมาณนี้ อ่ะ ลืม ลืม ตัวนี้ยังไม่ได้ใส่ เดี๋ยวลองลองใส่ตัวนี้ดู เดี๋ยวขอปิดก่อน อ่า อันนี้ผมปิดไปแล้ว แต่ว่า จะ จะยังไม่เปิด เพราะว่าจำเพิ่งมานึกขึ้นได้ว่าดูจากในคลิปมาเห็น เห็นมีคลิปของท่านหนึ่ง บอกว่า อ่า เขาจะให้เรา Activate ได้แค่ แค่ไม่กี่ครั้งเท่านั้นเอง ก็คือเปิดมาแล้วจะต้อง Activate ถ้าไม่ Activate ภายในกี่ครั้งที่เปิดขึ้นมา ก็ไม่รู้ว่าผลจะเป็นยังไง หรืออาจจะใช้ไม่ได้ ก็ไม่รู้ ก็เลยเดี๋ยวจะต่อให้ดู แต่ว่าจะไม่เปิดเครื่องแล้วก็ไป Activate ทีเดียวทีนี้ ตอน Activate คงไม่ได้ถ่ายให้ดู เพราะว่าต้อง Activate กับโทรศัพท์ และโทรศัพท์นี่ก็เอามาถ่ายคลิปอยู่ตอนนี้ ก็ อ่ะ เอา เอา เอาเท่านี้แล้วกัน เรา เราไม่ได้รีวิวอยู่แล้ว เราแค่มาแกะกล่อง แกะกล่องให้ดูอุปกรณ์ใหม่ของเรา นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ ผมจำไม่ได้ว่าเขาเรียกว่าอะไร อะไร handle handle สักอย่างหนึ่ง ต้องแกะออกไหมเนี่ย ไม่น่า ไม่น่าจะต้องแกะ อ่ะ ลองใส่เลย อ๋อ ใส่ไม่ได้ ต้องถอดตรงนี้ออกก่อน อันนี้เป็นพอร์ต ช่องชาร์จนะครับ Type C ยู เอส บี Type C เราต้องถอดตรงนี้ออกมาก่อน อืม ถอดตัวนี้ออกมาแล้ว เราถึงจะเอาตัวนี้เสียบเข้าไป หันพอร์ตให้ตรงกัน แล้วก็เสียบเข้าไปเลย มันจะมี มันจะมีเขี้ยวล็อกอยู่ตรงนี้ ข้างใน อ่า แล้วก็ดันเข้าไป อืม แน่นเหมือนกัน อ้าว ไปโดนปุ่มเปิด อ่ะ ครั้งที่สองแล้ว ยังไม่ได้ activate เลย อ่ะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปแกะกล่องกล้องตัวใหม่ของช่องเราก็ประมาณนี้ ประมาณ ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยว อ่า ถ้าได้ไปลอง test แล้วเดี๋ยวจะเอาภาพหลัง test มาให้ดูว่าประสิทธิภาพการกันสั่นของกล้องเนี่ย ตัวนี้เนี่ย dji Pocket ทู เนี่ยจะเป็นยังไง จะดีแค่ไหน โอเคครับ สวัสดีครับ กลับมาใหม่ครับ ตอนแรกว่า ว่าจะไม่ถ่ายตอน Activate เพราะว่าใช้โทรศัพท์ มันต้องใช้โทรศัพท์ Activate แล้วโทรศัพท์ก็เอาไปถ่ายคลิปอยู่ แต่ตอนนี้เปลี่ยนเอา เอา Sony เอากล้อง Sony มาถ่ายคลิปแทน แต่เสียงอาจจะไม่ชัด เพราะว่ากล้องไอตัว เอ ห้าพันหนึ่ง ตัวนี้มันต่อไมค์ไม่ได้ ก็เดี๋ยวเราจะมา Activate ตัว dji Pocket ทู ตัวนี้ ตอนนี้ก็ดาวน์โหลด ตัวแอปพลิเคชันมาแล้ว ชื่อว่า dji Mimo นะครับ พอดีโทรศัพท์เครื่องนี้ พอร์ต พอร์ตมันเป็น Micro ยู เอส บี ผมก็เลยไปซื้อ ตัวอะแดปเตอร์แปลง อ่า ยู เอส บี Micro ยู เอส บี to ยู เอส บี Type C มา เพื่อจะเอามาเสียบ เนื่องจากว่า อุปกรณ์ที่เขาให้มาในกล่องมัน ไม่มี Micro ยู เอส บี มาให้ จะมีมาให้แค่ Type C ซึ่ง Type C มันเสียบกับโทรศัพท์เครื่องนี้ไม่ได้ ก็เลย ต้องซื้ออุปกรณ์มา เอามาเสริม ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ เพราะว่า มัน มัน ซื้ออุปกรณ์มาแปลงพอร์ตกันได้ ก็เดี๋ยว เราก็ต้อง ติดตั้งพอร์ตเข้าไปที่ตัวกล้อง แน่นหรือยัง อ่ะติดตั้งแล้ว ก็เดี๋ยวทำทำไปพร้อมกันเลย ผมก็ ยังไม่เคยทำมาก่อนเหมือนกัน เปิด อ่ะ เปลี่ยนภาษา มีภาษาอะไรให้ให้เลือกบ้าง ไม่มีภาษาไทยก็ต้องเป็นภาษาอังกฤษ อันนี้หน้าจอเขาจะแจ้งแจ้งให้ แจ้งว่า device not not activated device not activated connect to dji Mimo อ่ะงั้นผมเปิดแอปขึ้นมา เปิดแอปขึ้นมาแล้ว ยอมรับ เดี๋ยว รอแอปมันโหลดสักครู่นะครับ จริงๆแอปเนี่ย ดูในรีวิว ของท่านอื่นๆ มันจะมีทั้งใน Play Store แล้วก็ App Store แต่ว่าผมเข้าไปเมื่อสักครู่นี้ ใน Play Store หาไม่เจอ ก็สุดท้ายต้องไปสแกน คิว อาร์ Code จากในคู่มือ แล้วก็ดาวน์โหลดเป็นไฟล์ .apk มาติดตั้งเอง ก็ซึ่งก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงหาไม่เจอ จริงๆมันน่าจะมี ในตัวคู่มือเขาก็บอกว่าใน App Store ของของ Google คือ Play Store เนี่ยก็มีอยู่ แต่ไปพิมพ์ชื่อค้นหาแล้วไม่เจอ ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไม อ่ะเดี๋ยวเราเชื่อมต่อพอร์ตเลยแล้วกัน อืม เรียบร้อย อนุญาตให้ใช้แอปพลิเคชัน dji Mimo เข้าถึงอุปกรณ์เสริม ยู เอส บี นี้ ใช่ ค่าเริ่มต้นของอุปกรณ์ อ่ะ ตกลง dji Product ยอมรับ เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งแบบนี้ ผมขอตั้งเพราะว่าอ่านไม่ไม่ค่อยถนัดเลย เปิดใช้งาน dji Pocket 2 ถัดไป ไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าถึงอุปกรณ์ dji คุณไม่ได้อนุญาตให้ dji เข้าถึงข้อมูล เปิดใช้งาน อ่ะ ถัดไป ลงชื่อเข้าใช้ ลงชื่อเข้าใช้ ผมขอลงชื่อเข้าใช้ อ่ะ เอาเป็นว่า อ่า เนี่ยแหละ คือขั้นตอนการ activate อ่า ขั้นตอนต่อๆไปก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับการตั้ง อ่า กรอกรหัสผ่าน ตั้งรหัสผ่าน แล้วก็ใส่อีเมลเบอร์โทร ซึ่งไม่น่าจะมีอะไรแล้วก็ เอาเป็นว่าเท่านี้แล้วกันสำหรับขั้นตอนการ activate คร่าวๆนะครับ คร่าวๆ ก็ อ่า ขอสวัสดีอีกครั้งหนึ่ง <laughs> เมื่อกี้ก็สวัสดีไปแล้วรอบหนึ่ง อ่า สวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับ สวัสดีครับ